สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่กำลังติดตามรับชมทำใจวาไรตี้นะคะ กับแหลมเจี๊ยบนะคะ หลังวัดเช่นเคยนะ วันนี้ก็เดี๋ยวหามุมที่มันเย็นที่สุดแล้วกันนะ ในการที่จะนั่งทำการถ่ายทอดสด ลง YouTube ในวันนี้นะคะ ก็ขอเป็นมุมเดิม ใต้ต้นตะขบเช่นเดิมค่ะ ทักทายทุกคนนะคะ ก็ไม่ได้ทำคลิปมาหลายวัน <coughs> นะคะ ก็มีเหตุการณ์หลายๆเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นนะ ในประเทศไทยของเราเหมือนเดิมนะ ในขณะที่หลายๆคนนะคะ ก็เอ่อไม่ได้สนใจสักเท่าไหร่นะคะ ว่าเหตุการณ์ในประเทศจะเป็นยังไงนะคะ แต่ว่าเอ่อกำลังมุ่งมั่นนะ ทำในการทำมาหากินนะคะ เลี้ยงชีพเหมือนเดิมนะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนด้วยนะคะ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะ ที่กำลังนะ สู้ทั้งชีวิตแล้วก็สู้ทั้งภาวะที่มันกำลังเกิดขึ้นนั่นก็คือภัยกับเชื้อโรคนั่นเองนะคะ หลายคนก็เป็นทุกข์ใจ อ่า ก็เกิดมีความ อืม เขาเรียกว่าความกลัวนะ แล้วก็หวาดระแวงเหมือนกันนะ ที่ในการที่จะแบบว่า เฮ้ย เราจะเจอหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะคะ ก็เจี๊ยบวันนี้ก็จะมาบอกนะคะว่า เอ่อ จริงๆแล้วนะคะ ทุกคนเนี่ย เราทุกคนนะคะ หนีกรรมยังไงก็หนีไม่พ้นนะคะ เอ่อ ไม่ว่าจะเป็นกรรม อ่า ในทางที่ชั่วนะ ในทางเลว หรือว่าเป็นกรรมในทางที่ดีนะคะ เราทุกคนนะคะ เราต่างเป็นมนุษย์ด้วยกัน เป็นสัตว์ด้วยกัน สัตว์ อ่า มนุษย์ก็จะประเสริฐกว่าสัตว์ทั่วๆไปนะ เดรัจฉานทั่วๆไป ดังนั้นก็คือไม่ว่าคนหรือสัตว์นะคะ ก็ไม่มีใครที่จะใหญ่ไปกว่ากรรม ยังไงก็หนีกรรมไม่พ้นนะ ถ้าเรามีวิบากกรรมนะ ที่มันเกี่ยวข้องกับเจ้าตัวเชื้อนี้นะคะ ก็ยังไงก็หนีไม่พ้น แต่ถ้าใครไม่มีกรรมนะคะ ก็ต่อให้ใกล้ชิดยังไงนะคะ ก็ ก็เชื้อโรคมันก็ไม่อาจทำร้ายได้นะคะ ดังนั้นก็คือเราจะแก้ไขหรือในเรื่องของความวิตกความกลัวความกังวลนี้ได้ยังไงนะ เมื่อถ้าหากว่ามันเกิดเหตุการณ์ว่าเฮ้ย อ่า ภัยต่างๆนานา มันเข้ามาประชิดตัว หรือว่ามันเข้ามาอยู่ใกล้ตัวเรามากเกินไปแล้วเนี่ย เรา เราจะทำยังไงนะคะ ให้ ให้มันผ่านจุดนั้นไปได้ หรือว่าถ้าเกิดว่าใครประสบหรือเผชิญอยู่ ก็เหตุการณ์ต่างๆเหล่านั้นน่ะที่น่ากลัวน่าวิตกเนี่ย มันก็จะกลายเป็น อ่า เขาเรียกว่า มันผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ เราสามารถจัดการกับสถานการณ์หรือเหตุการณ์นั้นได้ด้วยดีนะ ก็เจี๊ยบจะยกตัวอย่างเลย ยกตัวอย่างเลยว่านะ คือตัวเองเนี่ย คือมีความกลัว มีความวิตกกังวลมาก ทุกครั้งที่ เอ่อ มันเกิดขึ้นเองนะคะ ภาวะความวิตกความกลัวเนี่ย ด้วยความที่เราเป็นคนรักพ่อแม่ อ่า รักพ่อแม่มาก รักคนในครอบครัวมากนะ เจี๊ยบเชื่อว่าหลายๆคนเป็น และหลายๆครั้งเราก็เกิดความเป็นห่วงนะ เป็นห่วงกังวลในเรื่องของสุขภาพ เป็นห่วงกังวลในเรื่องของความปลอดภัยนะ เป็นห่วงกังวลในเรื่องของการ เอ่อ รักษาชีวิตนะ ของทั้งคนที่เรารักแล้วก็ทั้งตัวเราเองนะคะ หลายๆครั้งมันก็จะเกิดความเมื่อเรากลัวเนี่ย มันก็จะแบบจิตมันจะสร้างภาพปรุงแต่งนะ จิตจะสร้างภาพปรุงแต่ง ไอ้เรื่องที่เรากังวล ไอ้เรื่องที่เรากลัวเนี่ยนะ กลัวเขาจะเป็นนู่นเป็นนี่นะ จิตปรุงแต่งคือจิตจะเห็นภาพนะคะ เห็นภาพเหมือนมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้แบบนี้ เออ บางครั้งบางคนหลายๆคนอาจจะเคยแบบเรียกว่าเป็นเซนส์ป่ะ แบบเหมือนแบบเห็นภาพแวบเหตุการณ์ล่วงหน้าอยู่ๆแบบปึ้งขึ้นมา ทำให้เราตกใจ ทำให้เรากลัวแบบใจเต้นใจสั่นไปหมดเลยนะ อันนั้นน่ะ บางคนเขาเรียกว่าเซนส์หรือว่าสัมผัสที่หกอะไรประมาณนั้น แต่อย่างไรก็ตามนะ ก็เรียกว่าเป็นจิตที่ปรุงแต่งเหมือนกัน อาจจะเป็นจิตที่มันปรุงแต่งมาจากกรรมในอดีตชาตินะ ที่เราเคยทำไว้นะ แล้วมันพอมาประชิดตัวพอจิตเราอ่ะมันเริ่มแบบ มันเริ่ม เอ่อ ชำระขัดเกลาไปมาก จิตเราเริ่มนิ่ง จิตเราเริ่มสงบนะ สิ่งต่างๆ ภาพต่างๆเหล่านั้นอ่ะ มันจะมาประชิดตัวเราแบบใกล้มาก อยู่ๆแบบปึ้งขึ้นมานะ ทำให้เราตกใจ ทำให้หลอก ทำให้เราหลอก หลอกเราให้หลอนนะ แล้วเคยไหมคะที่ภาพนั้นอ่ะมันเกิดขึ้นจริงนะ ในวันต่อมา ซึ่งเหตุการณ์นี้เจี๊ยบก็เคยเหมือนกัน ทั้งๆที่ อ่ะ เรียกได้ว่าเกิดมาทั้งชีวิตก็ไม่เคยที่จะสัมผัส ไม่เคยที่จะมีเซนส์สัมผัสอะไรกับเขาเลยในเรื่องนี้ แต่มีอยู่วันหนึ่งอ่ะที่เราไปเรียกว่าฝึก ฝึกจิตนะ ฝึกจิต ฝึกชำระขัดเกลาจิต จนเรียกว่า เอ่อ จิตมันเริ่มละเอียด มันเริ่มเบาขึ้น มันมีสมาธิ มันมีความนิ่ง แล้วจู่ๆภาพที่เราหรือความรู้สึกว่าอะไรมันจะเกิดขึ้น มันก็ปึ้งขึ้นมา แล้วทำให้เราวิตกกังวลกลัว เกี่ยวกับเรื่อง เอ่อ แม่ของเรา เรื่องที่เรากังวล อ่า บางครั้ง บางครั้งก็เกิดกับพ่อบางครั้งก็เกิดกับแฟนอะไรอย่างเงี้ยนะ มันก็เกิดขึ้นมาแล้วเราก็แบบ คือจัดการมันไม่ได้ คือเราไม่เคยเกิดเหตุการณ์เช่นนี้ เราก็ได้แต่ภาวนานะ พอเราเห็นภาพปุ๊บ จิตมันปรุงแต่งปุ๊บนะ หรือสัมผัสกระทบ รู้ เฮ้ย มันจะเกิดแบบนี้ จริงหรือเปล่า อะไรแบบนี้นะ ทันทีเราก็ปุ๊บ ไม่มีใครชอบถูกไหม มันเป็นอารมณ์ที่มันไม่ชอบอะ แบบพอเกิดเหตุ พอเกิดแบบแวบภาพที่มัน มันไม่พึงที่จะปรารถนา เราก็รู้สึกไม่ชอบ อ่า อันนี้เราปรุงแต่งแล้ว ความไม่ชอบ พอเราไม่ชอบ มันเหมือนเป็นการปฏิเสธเนาะ มันเหมือนเป็นการผลักไส และนะ แต่จิตเราไม่ได้ผลักไสมันจริง เรายังคงกลัวมันต่อ หลังจากนั้นพอเราลืมตามา ออกจากสมาธิมา เราก็ยังเกิดความกลัว แล้วเราก็ยังนึกอยู่เหตุการณ์เดิมว่า เฮ้ย มันเกิดอย่างนี้ แล้วมันเกิดขึ้นจริง และสุดท้ายนะ ต่อให้เราบอกว่า ไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรอก เรื่องแบบนี้มันไม่มีทางเกิดขึ้นกับฉัน เพราะฉันมาสร้างความดี ฉันมาทำบุญ ฉันส่งกุศลให้นะ อ่า ถ้าเราบอกว่าไม่ เรื่องแบบนี้มันไม่มีทางเกิดขึ้นกับเรา นะคะ จิตมันก็ปรุงแต่ง มันเป็นความ เขาเรียกว่า มันเหมือนความประมาท มันเป็น มันเป็น มันเหมือนว่าเราสร้างประโยคนี้ขึ้นมาจากความรู้สึกที่เรา เราไม่ชอบ เราไม่ชอบ เราเกลียด เราไม่รับ เราไม่ยอมรับ ทั้งๆที่ อ่ะ ถ้าหากว่าเราจัดการได้ ให้เราแบบยอมรับความจริงไปก่อนว่า เออ ถ้าเหตุการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้นจริง มันอาจจะเกิดขึ้นจริงๆกับชีวิตเรานะ แต่ฉันจะจัดการกับมันได้ยังไง ถ้ามันเกิดเหตุการณ์แบบนั้น เหตุการณ์ไม่ดี เหตุการณ์เลวร้ายที่เรากลัววิตก เราจะจัดการอย่างไรกับมัน ให้มันเป็น ให้มันกลับกลายเป็นสถานการณ์ที่ดีขึ้น เราสามารถเข้มแข็ง เราสามารถมีจิตที่แบบกล้าแข็ง แล้วเอาชนะกับมันได้นะ หลังจากเกิดเหตุการณ์ อันนี้เจี๊ยบขอแชร์นะ แล้วก็มีอาจารย์นะคะที่สอน ที่สอนฝึกจิตเนี่ยนะคะ ท่านก็เขาเรียกว่าสอบอารมณ์เรา หลังจากที่มันเกิดเหตุการณ์นั้นแล้วนะคะ ท่านก็ถามเลยว่าเราตอนนี้เรารู้สึกยังไงนะ มันแย่มาก เราก็บอกไปตรงๆ ว่าตอนนี้มันแย่มาก ความรู้สึกหนูไม่โอเคเลยค่ะ อะไรอย่างเงี้ย และหลังจากนั้นเราก็อาจารย์ก็สอบต่อว่าแล้วหนูจะทำยังไงกับเหตุการณ์นี้ เราก็ตอบไปเลยว่า หนูจะภาวนา ให้เหตุการณ์มันดีขึ้นนะ ตอนนั้นเป็นเหตุการณ์เกี่ยวกับแม่เนาะ แม่เข้าโรงพยาบาล เจี๊ยบก็ภาวนาว่า หนูจะภาวนาขอให้พ่อแม่ ขอให้แม่ หายป่วย ขอให้บุญครั้งนี้รักษาแม่ ขอให้บุญครั้งนี้นำพาแม่ไปเจอหมอที่ดี ไปเจอยาที่ดี ไปเจอโรงพยาบาลที่ดี หมอเก่ง โรงพยาบาลที่เก่งๆ แล้วรักษาแม่หาย หนูขอส่งบุญครั้งนี้ให้กับเจ้ากรรมนายเวรของแม่ทั้งหมด นะ ไม่ว่าจะกี่ภพชาติ ภาวนาแบบนี้ และหลังจากนั้นเจี๊ยบก็ภาวนา ภาวนาแบบ ตื่นแบบตื่นขึ้นมาน่ะ มันตื่น มันตื่นขึ้นมากับความกลัวความกังวลนะ แล้วความที่แบบใจมัน มันสุดแล้วอะ มันเสียใจ มันแบบอะไรสุดๆแล้ว แต่ในขณะนั้นคือเราไม่ได้อยู่ใกล้แม่เนาะ คือทำได้แต่ภาวนาว่าอยากจะให้เดินทางไป ไปถึงที่แม่เร็วๆ เพื่อที่ ใจของเราจิตของเราเนี่ยจะได้ไปช่วยแบบ ช่วยแบบช่วยแม่ให้เข้มแข็ง ให้จิตของเราไปสู่จิตแม่ ให้แม่เนี่ยเข้มแข็งสู้อะไรประมาณนี้นะ ก็ตื่นเช้ามาก็ตื่นมากับความที่ว่าผวา นอนก็ผวา หลับก็คือหลับแบบ ไม่สนิทอะ แบบมันกังวล มันกระสับกระส่ายบอกไม่ถูกนะ แล้วในภาวะนั้นน่ะ มันก็สลับปนกับการที่แบบเหมือนจิตเราบอกว่าเฮ้ยภาวนาต่อ ภาวนาว่าแบบ แม่ต้องดีขึ้นดิ เดี๋ยวพอเราไปถึงปุ๊บเนี่ย เราจะให้กำลังใจแม่ เราจะพูดแบบนี้ เราจะพูดแบบ เออ ให้แม่เข้มแข็ง เราจะพูดว่าแม่สู้นะ เราจะกอดแม่ เราจะ อะไรอย่างเงี้ย คือเรานึกภาพว่าเฮ้ย เนี่ย นะ เจ้ากรรมนายเวรอ่ะ เขาต้องถอยสิ อะไรประมาณเนี้ย คือ คือให้เราแบบว่า เอ่อ เห็นภาพอย่างน้อย คือมันจะเป็นการปรุงแต่งที่ มันก็จะช่วยให้แม่เราปลอดภัย นะ นั่นคือสิ่งที่เราจะต้องสู้กับภาวะที่กลัว กลัวแล้วหดหู่ กลัวแบบว่า เฮ้ย มันท้อ เฮ้ย มันจะไหวไหม จะรอดไหม โอ้ ต้องแย่แน่ๆเลย คือเราต้องสู้ คือจิตของเราต้องเข้มแข็งเพื่อสู้ เพื่อที่จะ คือช่วยอะ ช่วยแม่เรา ไม่ใช่จิตของเราอะ แบบท้อ ท้อแล้วช่วยอะไรแม่เราไม่ได้ อะไรประมาณเนี้ย คือทุกคนมันต้องสร้างจิตที่เข้มแข็ง เวลาที่แบบ เวลาที่มันเกิดเจอเหตุการณ์อะไรที่มันใกล้มาปะทะกับตัวเรา นะ เออ เหมือนกันนะ ในการที่แบบว่า เออ เจอในสถานการณ์ที่ดีเหมือนกันนะ มันสถานการณ์ที่แบบว่า เฮ้ย เราจะรวย เราจะมีโชคลาภ เฮ้ย มันจะเกิดสิ่งดีๆกับเรา สิ่งเหล่านี้ เมื่อสิ่งดีๆเหล่านั้นน่ะ มันจะมาถึงเราอะ เหมือนกันนะ <coughs> แทนที่เราจะปรุงแต่งว่า เฮ้ย มันเป็นไปไม่ได้หรอกกับชีวิตเราอะ ให้เราปรุงแต่งไปเลยว่า เราจะจัดการกับเหตุการณ์นั้นยังไง เมื่อแบบสิ่งดีๆมาถึงเรา เราจะทำใจยังไงยอมรับ เราจะปฏิบัติตัวยังไง เราจะเป็น อ่า คนที่ได้รับสิ่งดีๆที่แบบ ที่แบบมันน่ารักสำหรับโลกนี้นะ บางคนที่แบบ บางคนเคยคิดนะ ถ้าวันไหนแบบ โอ้ มีเงินสักก้อนหนึ่งอะ คอยดูนะ จะไปอวดรวย จะไปแบบข่มไอ้คนที่มันเคยดูถูกเรา จะไปกดไปขี่ไปข่มคนที่แบบมันเคยทำร้ายรังแกเรา คอยดูนะ อันเนี้ยคือการที่แบบว่าเหมือนเตรียมตัวเตรียมใจเอาไว้แล้วอะว่าเมื่อไหร่ที่สิ่งดีๆมาถึงเรา เราจะทำตัวที่ไม่น่ารักกับโลกนี้ ถูกไหมคะ นะคะ เห็นไหมคะ ใครเคยคิดแบบใครเคยอาฆาตแค้น เจี๊ยบจะบอกว่านะคะ ถ้าหากว่าจะให้ได้รับสิ่งดีๆนะคะ จะต้องแบบ จะต้องไปสำรวจตัวเองก่อนเลยค่ะ เพื่อที่จะได้เตรียมใจรับสิ่งดีๆ ไปสำรวจตัวเองว่าตอนนี้เรากำลังมีความคับแค้น มีความเกลียดชิงชังใคร อยากจะเอาคืนใครบ้างนะ ถ้าหากว่ายังคิดยังมีความแค้น ยังมีความขุ่นข้องหมองใจตรงนี้ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราได้รับสิ่งดีๆ เราจะไม่สามารถจัดการและรักษาสิ่งดีๆนั้นไว้ได้นะคะ นี่คือวิธีการที่จะนำไปจัดการกับชีวิตตัวเองได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเจอเหตุการณ์ทั้งร้ายหรือว่าทั้งดีนะคะ การเตรียมใจของเราเพื่อที่จะรองรับสถานการณ์นั้นสำคัญมากๆนะคะ ไม่ว่าจะดีหรือร้ายนะ เจี๊ยบเคยผ่านมาทั้งสองแบบ ในทางร้ายก็เจอนะ เราก่อนหน้านั้นเราไม่เคยฝึกจิต เราไม่เคยฝึกใจ เราไม่เคยฝึกเตรียมตัวเตรียมใจที่จะตั้งรับกับสถานการณ์ที่มันจะกำลังจะเกิดขึ้นกับเรา เช่นเดียวกันค่ะ ถ้าวันนี้ใครแบบวิตกกังวลกลัวแบบกลัวภัยโควิดอะไรแบบนี้นะ เจี๊ยบก็แนะนำได้เท่าที่ตัวเองเคยทำ แต่ตัวเองก็ไม่รู้นะว่าตัวเองจะมีกรรมเกี่ยวกับเชื้อโรคนี้หรือเปล่า แต่ที่แน่ๆทุกวันนี้สิ่งที่เราทำได้ดีที่สุดนั่นก็คือการภาวนาและการแผ่เมตตา เอ่อ เอาจิตที่เมตตาเข้ามาสู่ สู่ตัวเราก่อนนะ แล้วหลังจากนั้นเอาความเมตตาที่มันจริง จริงใจนะ คือแผ่ไปให้กับเชื้อโรคก็ได้นะคะ แผ่ไปให้กับผู้ที่มีผลกระทบจากโควิดก็ได้นะคะ จากอะไรก็ตาม คือแผ่ให้กับเชื้อโรค แผ่ให้กับสรรพสัตว์ทั้งหลาย แผ่ให้กับเจ้ากรรมและนายเวร ถ้าเราเป็นห่วงพ่อห่วงแม่ เราก็แผ่ไปให้กับเทพเทวดาที่ปกปักรักษาร่างกาย ปกปักรักษาดวงจิตของพ่อและแม่เรา เราเอ่ยชื่อได้นะคะ ในเวลาที่เราจะแผ่เมตตา แต่ก่อนนั้นนะคะ ที่เราจะแผ่เมตตาจิต เราต้องมีเมตตาด้วย เราต้องมีเมตตาอยู่ในจิตนะ เป็นพื้นฐานอยู่ก่อนแล้วนะ คุณจะทำวิธีไหนล่ะ ที่จะทำให้จิตของเราน่ะ มีเมตตาก่อน ที่เราจะไปแผ่เมตตา นะคะ จิตที่ยังมีความโกรธ มีความขุ่นแค้นเคืองนะคะ จิตแบบนี้จะไม่สามารถแผ่เมตตาได้สำเร็จ หรือว่าจิตที่มันมีความกังวล มีความ ความกลัวนะ ความกลัวนะ มันก็จะไม่สามารถที่จะแผ่เมตตาแล้วมันไปถึงเจ้ากรรมนายเวร ไปถึงสรรพสัตว์ ไปถึงอะไรก็แล้วแต่เชื้อโรคนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือถ้าใครยังทำไม่ได้นะ ก็คงจะต้องฝึกกันแล้วนะ ถ้าใครไม่ฝึกมันก็ไม่สามารถทำได้นะ เหมือนขี่จักรยาน ถ้าไม่หัดขี่ มันก็ขี่จักรยานไม่เป็น ดังนั้นการแผ่เมตตา การจะทำให้จิตของเราเข้มแข็งนะ ต่อสู้กับภาวะวิกฤตสถานการณ์โลก ทำยังไงให้เราประคองชีวิตของเราอยู่ไปถึงแก่ <laughs> นะคะ อยู่ไปถึงแก่นะคะ ค่อยตายตอนแก่ ตายปกติ ตายธรรมชาติ จะทำยังไง ดังนั้นมันก็ต้องฝึกเหมือนกันนะคะ มันคือศิลปะในการใช้ชีวิตนะ ที่ต้องฝึกฝน ก็นะ ไม่มีใครที่จะหนีกรรมพ้นหรอกนะ กรรมดีก็หนีไม่พ้น กรรม กรรมไม่ดีก็หนีไม่พ้น เออ นะคะ ดังนั้นก็คือเราจะเลือกเอากรรมดีหรือกรรมไม่ดี เราเลือกเอากรรมดีไว้ก่อนนะ อยู่ไปนานๆ อยู่ไปนานๆ อยู่แบบมีความสุข อยู่แบบชีวิตเป็นปกติสุขนะ ใครอยากเอาแบบนี้ ก็ไปลองฝึกกัน ไปลองฝึกจิตนะคะ ฝึกจิตมีหลายแบบ นั่งสมาธิ นั่งกรรมฐานนะ นั่งภาวนา นั่งอานาปานสติ จะหลับตาหรือจะลืมตา มีหลายแบบค่ะ เอาแบบที่คุณถูกจริต เอาแบบที่คุณทำได้แบบสบายๆนะคะ ทำได้แบบสบายๆ อย่างเจี๊ยบ คือฝึกมานาน ก็ อืม เอาจริงๆกี่ปีก็คือแบบ จำไม่ได้ว่ากี่ปีแล้วแหละ แต่ฝึกมาตลอด ฝึกมาเรื่อยๆ ฝึก ฝึกหลายรูปแบบมากนะคะ ฝึกหลายรูปแบบมาก เพราะงั้นก็คือคงไม่มานั่งพูดและนั่งอัดคลิปวิดีโอแชร์ประสบการณ์อะไรแบบนี้ คงทำไม่ได้ ถ้าเราไม่ผ่านการฝึกแบบนี้มาก่อน เพราะว่าเจ๊เป็นคนหนึ่งที่แบบ หนึ่งนะ เป็นคนที่มีความกลัว ความวิตก มีความแค้น มีความขุ่น เอ่อ ข้องหมองใจนะคะ เป็นคนที่แบบ เอาง่ายๆอ่ะ คือ แหงนหน้าสู้ สู้ฟ้า แหงนหน้ามองใครไม่ได้ คือก้มหน้าก้มตามองเครียดครุ่นคิดก้มต่ำอย่างเดียวนะ อยู่กับความแค้น อ่ะ จมอยู่กับอดีต อยู่แต่ความกลัวความกังวลเกี่ยวเรื่องกับอนาคต เลยทำให้ไม่กล้าแสดงออกนะ เอ่อ พูดอย่างเงี้ยไม่ได้หรอก ถ้าเป็นอดีตนะ แต่ว่าพอหลังจากว่าที่เราฝึกมา ฝึกฝน เอ่อ เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของการปฏิบัติ เอ่ ธรรมะยังไง เรียนรู้ในการฝึกจิตยังไงให้จิตน่ะมันมีความกล้า มันมีความเข้มแข็ง จิตมันมีความ เอ่อ เขาเรียกผ่องใสบริสุทธิ์ อะไรแบบเนี้ย ปราศจากความเศร้าหมองนะ ชำระล้าง อ่า จิตที่มันสกปรกสกปรกอ่ะ ให้มันขาวสะอาดใสขึ้นมา ทำยังไงนะ เป็นเรื่องที่แบบเราต้องเรียนรู้นะคะ เจี๊ยบก็มันก็เริ่มต้นจากการที่แบบใฝ่เรียนใฝ่รู้แหละ จนมาถึงทุกวันนี้นะคะ ก็มาแชร์ประสบการณ์ให้กับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกคนนะคะ ที่แบบ เออ ตอนนี้เราก็เจอวิกฤตเดียวกันแหละนะคะ ไปไหนก็ไปยาก <laughs> นะคะ จะเดินทางไปไหนก็แบบกลัวระแวงอะไรแบบนี้ เวลาจะไปเจอใครจะไปไหนก็คือไม่กล้าไปทุกวันนี้นะคะ แล้วก็ เอ่อ จะไปทำงาน จะไปเจอลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ต้องแบบ อืม คิดดูก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ใช้วิธีการแบบทำแบบออนไลน์ ผ่าน YouTube ผ่านเฟซ ผ่าน ไลน์ อะไรต่างๆ ใช้วิธีนี้แทนนะคะ แล้วก็ต้องปรับตัวกันไป ทุกคนเจอเหมือนกันหมด ถามว่ากลัวไหม กลัวเหมือนกันนะคะ แต่ทุกวันนี้ก็คือแบบภาวนาเนาะ ภาวนาให้ตัวเอง ให้ ให้แฟน ให้ลูก ให้พ่อ ให้แม่ ให้กับคนที่เราเจอนะ แล้วแผ่ให้ทุกๆคนที่แบบอยู่รอบๆตัวเรา แผ่เมตตาด้วยการที่แบบ เออ เราก็ฝึกจิตเนาะ ดูลมหายใจนะคะ เราก็ เอ่อ ฝึกว่า เออ เราจะน้อมจิตของ เอ่อ พระผู้เมตตาเข้ามาสู่ตัวเรายังไง เราจะต้องแบบตั้งรับยังไง ความรู้สึกกระทบเป็นยังไง อะไรอย่างเงี้ยนะ ต้องศึกษาเรียนรู้นะคะ เป็นความรู้สึกที่แบบเย็นเบาละเอียดนุ่มอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือมันต้องฝึกนะ เวลาที่แบบเราจะรับสัมผัสกับครูบาอาจารย์ อย่างเช่นแบบ เอ่อ ที่จะฝึกนะ ก็เป็นฝึกแบบการน้อมจิตของพระอรหันต์ พระที่มีเมตตา เอ่อ เป็น อ่า เป็นจิตเดิมที่มีเมตตาอยู่แล้วนะ เป็นจิต เขาเรียกเป็นจิต อ่า เป็นจิตที่สมบูรณ์แบบอยู่แล้ว แล้วเราก็น้อมเข้ามา เมื่อเราสัมผัสกระทบ <coughs> รับรู้ได้ทางกาย ว่า เออ มันเป็นความรู้สึกเย็นเบา อะไรแบบนี้ พอมันมีความรู้สึกแบบนี้แล้ว เราก็น้อมแผ่เข้ามาให้เต็ม น้อมแผ่ น้อมเข้ามาให้เต็มนะคะ แล้วหลังจากนั้น พอเรารู้สึกว่า เฮ้ย จิตเรามีความเย็นและมีความเมตตาแล้วนะ มีความรักต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย มีความรักต่อมวลมนุษยชาติทั้งหลาย เราถึงทำการแผ่ออกไป แผ่ออกไปนี่คือแบบแผ่ให้สุดอะ มันเหมือนการแบบเบ่งลมหายใจออกอะ แบบแผ่แบบ แบบเหมือนสูดเข้ามาแบบให้เต็มปอดก่อน แล้วจากนั้นพอเต็มปุ๊บ กั้นหายใจว่าแป๊บนึง ปุ๊บ หยุด แล้วก็ อย่างเงี้ยนะคะ คือแบบ ให้มันแบบ แผ่ออกไปเราจะพูดแบบแผ่ออกไปอย่างนี้ก็ได้นะ แฟลตอย่างเงี้ยบางคนก็แบบพูดแฟลตอย่างเงี้ยอาจารย์สอนมาแบบนี้นะคะ เวลาแผ่ก็คือแบบ อย่างนี้ก็ได้นะคะเจี๊ยบก็ใช้วิธีฝึกแบบนี้ทุกวันนี้นะคะแล้วคือแบบบางทีก็สลับไปแบบนั่งสมาธิแบบอานาปานสตินะคะก็เอาเอาเอาที่สะดวกนะคะอาจารย์ก็ไม่ได้แบบห้ามอะไร เพียงแต่ว่า คือ ให้เราดูผลลัพธ์ละกันผลลัพธ์ในชีวิตของเราเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยเราสามารถจัดการปัญหาชีวิตได้หรือเปล่าเราสามารถเมตตาให้อภัยเราสามารถที่จะแบบมีจิตใจที่เข้มแข็งเราสามารถที่จะอยู่กับสถานการณ์ที่มันย่ำแย่ได้อย่างแบบมีใจที่มันเป็นปกติหรือเปล่าแค่นั้นเองนะคะอืมไม่ทะเลาะเบาะแว้งกับใครไม่มีศัตรูอะไรอย่างเงี้ยก็สังเกตจิตตัวเองไปเรื่อยๆนะคะว่าตอนเนี้ย ชีวิตตัวเองเป็นยังไงความเป็นอยู่ความรู้สึกตัวเอง ดีหรือร้ายแค่นั้นเองนะสำรวจแค่นี้ ขอทุกคนโชคดีนะคะสำหรับวันนี้ก็คงต้องพอแค่นี้ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์นะคะ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามนะมาจนถึงคลิปนี้ค่ะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ